สวัสดีครับอยู่กับผมไข่ดาวอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม ROBLOX ใน map คนตาบอดยิงกันนะครับ ซึ่งไม่ผิดนะครับที่ map ผมจะพูดแบบนั้น เพราะผมไปแปลภาษามาแล้วครับ
คนตาบอด ยิง
Blind Shot.
ก็ตามนั้นเลยครับ รับระหว่างรอคนเขาเล่นจบเรามาดู shop กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง shop ก็มีให้ซื้อปืนนะหุ้ยอาบิเชโอเคครับเล่นจบแล้วได้เวลาไปโชว์ skill ตาบอดผมมาแล้ว โอเค มา จากรัศมีตรงนี้แล้ว ไม่ผมก็อีกคนน่ะ จะตายครับเฉียงแบบนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนว่ะ โดนแบบวะ เฉียงแค่นี้โดนแบบวะ โอเค ไม่โดนครับ เรียบร้อย ฮะ โดน damage ได้ไงวะเมื่อกี้ อืม
Hello guys.
เอ้ย มีคนพิมพ์ มีคนพิมพ์ กูอัดเลย อัดหน้า ไอ้กูโดนหลอก โดนล่อซื้อ ตายเรียบร้อย เหี้ยโดนล่อซื้อ แอบนั่นน่ะมันล่อซื้อแล้ว มันล่อซื้อแล้ว ได้เวลาต่อยกันแล้วครับ อ่าแล้วมวยไทยครับคู่นี้ครับเปิดมาด้วยหมัดแรกหมัดขวา หมัดขวาล้มนะครับ โดนต่อยอีกทีกระเด็นเลยนะครับ งานครับงานอันนึงคัดครับ เรียบร้อยครับ โดนน็อกแบ็ก มารอบที่สอง ตรงไหนดีตรงไหนดี ตรงนี้ด้วยกันครับ เปอร์เซ็นต์น้อยที่จะมีคนยิงโดน น่าจะประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะที่จะมีคนยิงโดน แน่นอน ได้สิบห้าบาท ต้องใช้จิตวิทยาครับ ตรงไหนดี ตรงตรงเฉียงเฉียงหน่อยแล้วกัน แล้วก็เล็งไปฝั่งนี้ โอ้โห ยิงนกเลยเนี่ย แต่ไม่มีใครตายเลยนะอ้าวเอาโคโคนัทกูหลุดเกม วงเล็กมากครับ อันนี้ต้องใช้ดวงแล้ว จิตวิทยาใช้ไม่ได้แล้ว เอาตรงกลางนี่แหละ เอา ปุ๊บ ไม่มีใครโดนนะครับ อันนี้มันยิงคู่กันเนี่ย มาด้วยกันไหมเนี่ย เอ้ย ฮะ ตายได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เลเซอร์มันไม่โดนผมนะ แต่ผมตาย เรียบร้อยอันนี้มันเก่งว่ะ มันเก่งหรือมันมากับเพื่อนเริ่มสงสัยแล้ว ผมเริ่มสงสัยคุณแล้วนะครับ อย่าให้ผมต้องเปยไต่คุณ มารอบนี้แหละเอาจริงละ ใช้สูตรเดิมดีกว่า สูตรเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับที่ผมจะ ไม่โดนยิงนะ นี่ตายต้องมีคนตายสักคนเนี่ย โอ้โห ตายอย่างเขียดอะ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนบังให้ผมครับ ผมจะไม่ลืม ไม่ลืมการเสียสละครั้งนี้ ตายไปอะดีละ อ้าว ไอ้เส้นที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เสียวมากเลยอะ ไม่ใช่มาโดนปืนผมแล้วก็นั่นไง โดน damage ได้ไงวะ เล็งดีๆเล็งดีๆเงียบ ช่องนี้แน่นอน เอ้ยไปยืนตรงกลางหน่อยดีกว่าจะได้ไม่โดน เอาละ เรียบร้อยกลางกระบาลกูเลย เอาละครับตอนนี้ผมเจอ soldier ครับจากการที่รบมานานมากกว่าห้าปีเขามาเล่นเกม คนยิงตาบอดกันครับไม่รู้ทำไมครับเขาไม่โชว์ความสามารถหรือเปล่าหรือยังไงแต่ในประวัติการชกนะครับที่เขาเป็นทหารมาผมว่าเขาน่าจะมีประสบการณ์มากพอที่จะผ่านเกมนี้ได้นี่ครับโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะยิงโดนผมนะครับคืออยู่ตรงกลางนะครับ ดูกันว่าเปอร์เซ็นต์นั้นจะโดนไหมเฮ้ย ไม่โดนกูก็ไม่โดน What is this? เบคอนเลือดลดครับแต่ไม่ตาย สงสัยน่าจะกลับมาจากยมโลกได้ เอ้ยมึงล็อกกูกูจำได้เมื่อกี้มึงไม่ได้ล็อกตรงนั้น มันดีดมาเลยเมื่อกี้อะ เฮ้ย แต่โชคดีครับมันตายก่อนผม ถือว่าโชคดีมาก จิตวิทยาสายดักอยู่ตรงกลางครับ จะไม่มีใครยิง แล้วก็หัน หันสุ่มมาเลย ชวบอ้าวไม่โดนอะไรเลยไม่จริง โซเจอร์ ว้าย โป้งเรียบร้อยกลางกระบาลกูเลย มันจ่อเข้าหัวผมเลยเนี่ย อ่า ระหว่างรอครับมันมี obby ให้เล่นด้วย เดี๋ยวมันมีรางวัลแจกนะครับ ผมนี่เซียน obby มาก ปุ๊บ ปุ้ย เออ อันนี้ อืมโคตรเซียน เฮ้ยเกมจะเริ่มแล้ว Robux กูเว้ย โอ้โหอดได้ Robux เลยครับ แม่งเอ้ยกูตายอีกแล้วมันเฉียดผม เฉียดผมนิดเดียวเอง เฮ้ย มีถ้วยรางวัลครับ ได้มาสิบห้าบาทโอ้โหเล่นตรงนี้คุ้มกว่าเยอะเลยไม่ต้องไปยิงอยู่ ไหนดูสิอีกรอบหนึ่งจะมีหรือเปล่า ปั๊มเงินตรงนี้แหละไม่ต้องไปยิงแล้ว อุ้ยได้ครับปั๊มเงินได้ครับอือหือ สวยเลยแบบนี้ปั๊มเงินมาซื้อปืนดีกว่า ไอ้ กูเล่นแล้ว ยิงกันดีกว่า มันกว่าเยอะ อะไรเนี่ยใครบ่นอะไรเนี่ย ยิงมึงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยครับ แย่หน่อยนะน้องพิมพ์ขึ้นแล้วขึ้นซับ ประมาณนี้ประมาณนี้ เมื่อกี้ผมเห็นมีคนนึงยืนตรงนี้นะ ผมว่าเขาไม่น่าขยับไปไหนหรอก โอเคแม็กมันขยับไปไกลเลยครับ แล้วมาดูกันนะว่าเฉียดแขนผมจะโดนหรือเปล่าไม่โดนฮะ โดนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยิงผมไปยิงนกตายเหรอผมเลยโดน damage กลับตรงนี้เห็นยืนกันเยอะๆแต่จิตวิทยาแล้วมันต้องยืนมาอีกฝั่งหนึ่งครับเพราะว่ามันไม่น่ายืนกับที่ ตรงนี้แหละ โอเค กูตาย สองนัดเลย อุ้ย มีคนบังให้ผมอีกแล้วครับซาบซึ้ง ผมรู้แล้ววิธีการรอดคือต้องมายืนใกล้ๆชิดไม่ก็ยืนใกล้ใครสักคนหนึ่งอะ ซึ่งกูยืนใกล้ ยืนซ้อนกันเลยครับ เรียบร้อย รู้สึกว่าตรงนี้จะมี skill ให้เล่นด้วยนะครับแต่ผมลองใช้สนามพลังห้าสิบบาท หรือว่าเอาระเบิดดีวะ เออลองยิงสักคนหนึ่งก่อนครับเอาระเบิด โอ้โห ผมขยับได้ไงวะ เอ้ยพี่พี่แกฟูดขยับได้ไงครับ แกฟูดแปลว่าเสื้อสีส้มเนี่ย เรียบร้อยกูแตก เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าทำไมผมไม่ตายวะ แปลว่าแก๊ปฟู้ดมันตายไปนานแล้วใช่ไหม ผมเลยไม่ตาย โอเคเรามาใช้ระเบิดกันดีกว่า เราอาจจะชนะเร็วขึ้น บอมเลย บอมไว้ตรงนี้เลย อ้าว สวยดีครับแบบนี้ จะบอมไว้ทำไมว่ามีคนแค่นี้ เอาละครับ ได้เวลาศึกมวยกับผมแล้ว ผมกับเบคอน มา ติดดีเหรอ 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 อืมเชี่ยติดดีเหรอ สงสัยเบคอนจะเน็ต เน็ตไม่ดีนะครับ ผมนี่ต่อยฟรีเลย ไอ้ เน็ตไม่ดีก็ลงไป เน็ตไม่ดีก็ลงไป เอาหาย ว้ายได้ไปร้อยหนึ่ง โคตรคุ้ม เนี่ยสู้คนไม่มีทางสู้ บอกเลยว่าผมที่หนึ่ง ตายซะ มุมเนี้ยเก็บหมด เก็บทุกศพอะ ขยับมาหน่อยนิดนึง อ่ะมา อืม เก็บศพกูนี่แหละ อ้าว เฮ้ย โอ้ยดวงแข็งมากเลยนะเนี่ย อ่ะ มันมาว่ะ เซนส์มันมาว่ะ เรียบร้อยครับ ตกไปครับ ตกไป เฮ้ย มีร้อยห้าสิบแล้ว ซื้อปืนใหม่กันดีกว่า ปืนลูกโม่ครับ อาจจะแรงขึ้นกว่าเดิม นี่ ปืนลูกโม่ผม ปืนลูกโม่ Russian Roulette โอ้โห ผ่านแว่นเลยนะครับ แต่รอดอยู่นะ มีคนบังให้ ยังไม่มีใครโดน Russian Roulette ผมเลยอะ จะมีใครมาเปิดลูกกระสุนผมหรือเปล่า ใครคนนั้นเป็นผู้โชคดี เรียบร้อย กูแตก งั้นสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ก็ ก็ผมสู้ใครไม่ได้ครับ ไปเล่นแมปอื่นดีกว่าครับ เล่นแมปที่ผมสู้เขาได้ ก็บ๊ายบายครับ ไปละ